อธิบายให้ฟังดิ
ไม่คุณนะมันมาพูดอะไรของแท้ของปลอม
ก็คุณอธิบายมาสิ
คุณจับคุณก็ต้องรู้ดิ
อ้าวคุณขายคุณก็ต้องรู้ดิ
รู้สิคุณพูดมาดิพูดมาดิพูดมาดิ ผมปลอมยังไง
แล้วมันคุณอธิบายถูกไหมว่าแท้กับปลอมเป็นยังไง
ผมไม่ต้องสนว่าแท้ปลอมใครคุณเป็นใคร
ผมก็ไม่สนเหมือนกัน
เอ้า
ว่าแท้กับปลอมเป็นยังไงก็คุณตอบผมไม่ได้ว่าของแท้ของปลอมเป็นยังไง
ผมของแท
ไม่บอกนะว่าเป็นใครมาจากไหนนะพี่
้ ผมของแท้
แต่ผมว่าของปลอมอ่ะ
เอานะ
คุณเป็นใคร
อยากเป็นเรื่องเป็น
ก็ผมว่าของ
แค่นั้นเอง
ข่าวเอาพี่เอา
ปลอมอ่ะ
คุณเป็นใคร
ผมว่าของปลอมอ่ะ
พี่
ไม่รู้แหละคุณเป็นใครแค่นั้นแหละ
เฮีย
เคลียร์ก็ไม่รู้เรื่องไม่มีปัญหา
พี่โอช่วยเรียกเจ้าหน้าที่ข้างบนลงมาให้หน่อย
เรื่องรปภทีครับเป็นพยานหน่อย
เรียกรปภ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
กับเรียกเจ้าหน้าที่ให้หน่อย
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
พี่เป็นตำรวจเนาะพี่เป็นพยานเนาะ
พี่เป็นตำรวจใช่ไหมคะ
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะเชิญเป็นพยานนะคะพี่
คุณถอนคำพูดเลยว่าหาว่าสินค้าฉันยัดไส้หลอกเด็ก
ก็ผมให้คุณอธิบายอ่ะคุณอธิบายดิ
ก็ฉันอธิบายแล้วคุณทำไมไม่ฟัง
ก็คุณอธิบายมาสิ
ก็อธิบายแล้วไงว่าที่ขายกระสปองจากขายหมูขายจากตู้ทำไมคุณไม่ฟัง
คุณยังไม่อธิบายเลยว่าของแท้ของก๊อปเป็นยังไง
ทำไมฉันยังไม่บอกคุณบอกแล้วคุณไม่ฟังก็ถอนคำพูดด้วยหาว่าของฉันยัดไส้พูดเลย
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมที่ ตู้อ่ะเคยเห็นไหม
ทำไมจะไม่เคยเห็น
แล้ว
แล้วผมก็
ผมสั่งมาจากบริษัท
ไม่ใช่
ให้เขาอธิบายแล้วเขาอธิบายไม่ได้
คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าของฉันยัดไส้
ไม่อธิบายได้ไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือของแท้ ของแท้ก็
ก็เอามาดิหลักฐานมาดูดิของแท้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ของแท้คือของแท้ก็นี่ไงหลักฐานนี่ไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องของแท้ไม่ต้องโอ้หลักฐานไม่ต้องไม่ต้อง
อื
ไม่ต้อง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 ของผมคือของแท้
ถอนคำพูดเลยนะฉันแจ้งความต่อนะซึ่งหน้าเลยนะดูหมิ่นประมาทฉันนะ
มันมีประมาทเนี่ย
ฉันแจ้งความเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อเดี๋ยวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
คุณไปแจ้งเลยคุณไปแจ้งเลยคุณไปสน. ปทุมวันเลยไปแจ้งเลยป่ะงั้นไปด้วยกันงั้นไปด้วยกัน
ครับครับรู้จักครับ ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไป
ทำไมทำไม
อ้าวก็คุณจะไปแจ้งความไม่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ฉันจะแจ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ผมเรียกทนายไปทีหลังได้ไม่เป็นไร
โอ้
แจ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแจ้งความที่โรงพัก
ไม่เป็นไร
ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไปเดี๋ยวไปแจ้งความที่โรงพักไป
เชิญครับ
เชิญค่ะ
เชิญ
ไม่ต้องห่วงน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นมาแน่ไม่ต้องห่วงหรอก
ขึ้นมาเลยเชิญ
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาแน่
ครับผมบอกด้วยพี่เป็นใครอะไรยังไง
ชื่ออะไรชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ไม่ต้องสนใจ
งั้นคุณไม่ต้องสนใจผมชื่ออะไร
ไม่เป็นไร แล้วคุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
คุณมาทีหลังคุณไม่รู้เรื่อง
แน่นอนร้านเขาอ่ะ
มาโฮโฮอะไร
เอ
ร้านเขา
โฮ
า
อ่ะ
โฮอะไร
ทำไมอ่ะ
โฮ
ร้านอ่ะ
ร้านผมอ่ะ
โฮอะไรนักเลงเหรอ
ไม่ได้นักเล่ง
ไม่ใช คุณอย่าทำอย่างนี้นะ
ตกลงจะมาขายของอยู่จะเป็นนักเลง
เฮ้ยผมพูดของผมเฉยๆคุณเข้ามาบุกร้านผมอ่ะ
เอ้ย คุณอย่ามาทำท่าทางแสดงกิริยาอย่างนี้
ไม่เป็นไรเจ๊เจ๊ขายไป
เอาแน่นอน
ถ้าพลาดมาก็จับแค่นั้นเองไม่มี
แน่นอน
จับทำไมจับทำไม
ปัญหา
จับข้อหาอะไรจับข้อหาอะไร
จับทำไมจับข้อหาอะไร จับข้อหาอะไร
ข้อหาอะไร
ผมบอกเนี่ยจับข้อหาอะไร
ข้อหาอะไร
ก็ขายไปดีก็ขายไป
ก็ขายอยู่
ไม่ใช่
ไม่ว่าก็ขายไป
แล้ว
ไม่ใช่พี่
ก็ขายไป
บอกก่อนพี่บอกพี่จะมาจับข้อหาอะไรคะถอนคำพูดเลยว่าของฉันยัดไส้ถอนคำพูดเลย
ไปต่อไป อ้าวผมบอกของปลอมอ่ะ
พอตรงไหน
อ้าวแล้วแท้ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงใบยืนยันคุณ
ดูก็รู้ว่าแท้ยังไง
ยังไม่รู้เลยว่าของแท้
พี่รู้ได้ไงของปลอม
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าของแท้
ของปลอมยังไง
รู้สิครับมันอาชีพผมอ่ะ
ฉันเป็นอาชีพของฉัน
มันก็อาชีพผมลิขสิทธิ์
มันจับเรื่องของคุณ
รู้ได้ไงของปลอมอ่ะครับแล้วไงพี่อ่ะ
ที่อะไรยัง
ทำไม
เชิญครับโอเคโอเคครับเฮ้ยแต่พี่อย่ามาพูดอย่างนี้ว่าของผมมันนู่นนี่นั่นไม่ถูกต้องนะ
พูดแบบนี้ไม่ถูกนะหาว่าของฉันยัดไส้แล้วกรอบเด็กขายพูดแบบนี้ไม่ถูก
ก็ผมบอกของปลอมอ่ะ ผมยืนยันว่าของปลอมอ่ะ
แต่ฉันยืนยันว่าของของฉันของจริง
ก็ไปว่าที่ศาลไง
เรื่องของคุณเรื่องของคุณ
ก็บอกว่าศาลไง
เนี่ยโอเรียกเจ้าหน้าที่ข้างบนลงมายังเรียกรปภให้ด้วย มีอย่างที่ไหนมาหาว่าของเราของปลอม